เจอกันนะคะ วันที่ 5 นะคะ เป็นวันศุกร์นะคะ Friday วันศุกร์นะคะครูเก๋จะมาสรุปนะคะ เกี่ยวกับฤดูร้อนนะคะ ที่เราเรียนไปในสัปดาห์นี้นะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นการทบทวนให้นะคะ ฤดูร้อนนะคะ summer ฤดูร้อนนั่นเองนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ summer ฤดูร้อนนะคะ เห็นไหมมีรอรึดอเด็กรอเรือออ่างนอหนูนะคะ เป็นพยัญชนะนะคะ มีสระก็สระอู เป็นการเรียนรู้ของเด็กนักเรียนอนุบาล1โรงเรียนไพรีขยาดนะคะ สอนโดยคุณครูเก๋ค่ะ สภาพอากาศฤดูร้อนนะคะ แสงแดดจ้า อุณหภูมิสูง แล้วก็ยังไงอากาศร้อนใช่ไหมการแต่งกายนะคะ นี่ดูเสื้อสิ เห็นไหมครูเก๋บอกว่าให้ใส่เสื้อที่ระบายอากาศได้ดีใช่ไหมคะ ผ้าบาง ผ้าฝ้ายไม่หนานะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ร้อนมากนะคะ เป็นการระบายอากาศนั่นเอง สมมุติว่าเหงื่อเราออกนะคะ เสื้อเปียกมันก็จะแห้งเร็วขึ้นนะคะ เลือกใส่กางเกงหรือกระโปรงที่ระบายอากาศได้ดีนะคะ ช่วงนี้เราก็จะใส่กางเกงขาสั้นกระโปรงสั้นหน่อยนะคะ ถ้าใส่ถึงตะตุ่มเงี้ยมันก็จะร้อนอบอ้าวนะคะ ของใช้ในฤดูร้อนมีอะไรบ้างนะคะ พัดลม หมวก แอร์อาหารในฤดูร้อนนะคะ นี่คือผลไม้นะ มังคุด mango มะม่วง watermelon ก็คือแตงโมสับปะรดนะคะ pineapple สับปะรด coconut มะพร้าวนะคะ นี่ก็คือผลไม้ที่มาในฤดูร้อนนะคะ ถ้าได้กินแล้วก็จะชื่นใจนะคะ มังคุด แตงโม มะพร้าว สับปะรด และมะม่วงนะคะ มีอะไรอีกนะ อู้เคยกินไหมเอ่ย เคยกินไหมไอศครีมนะคะ กินแล้วก็จะเย็นชื่นใจเลยใช่ไหมเด็กๆครูเก๋ก็ชอบกินเหมือนกันครูเก๋ไม่ชอบกินข้าว แต่ครูเก๋ชอบกินของหวานไอติม น้ำแตงโม น้ำเลมอน น้ำมะพร้าวนะคะ น้ำผลไม้ต่างๆนั่นเอง กินดับร้อนนะคะ ช่วยให้เราเย็นขึ้น อากาศร้อนๆ อารมณ์เราก็จะร้อนตามนะ ต้องกินของเย็นๆ ดับร้อนนะคะ โรคที่พบบ่อยๆ ในช่วงฤดูร้อนนะคะ มาดูกันว่ามีโรคอะไร อุ๊ย อะไรอะ โรคพิษสุนัขบ้านะคะหมากับแมวนั่นเองนะคะ ช่วงฤดูร้อนเขาจะเป็นบ้า น้ำลายก็จะไหลนะคะ กัดคนคนก็จะเป็นบ้าได้ด้วย ตายได้ด้วยนะคะ เด็กๆเขาถึงบอกว่าให้เอาหมาเอาแมวไปฉีดวัคซีนไว้นะคะ เพื่อป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะคะ เด็กๆต้องระวังด้วย เดินไปตามปากซอยนะคะ ต้องระวังตัวเองด้วยนะบางตัวเขาก็ไม่ได้ฉีดวัคซีน บางตัวเขาก็มีคนดูแลเขาก็จะฉีดวัคซีนให้นะคะ มักพบจากเชื้อสุนัขและแมว เห็นไหมโรคพิษสุนัขบ้ามาจากหมาและแมว เหมือนที่ครูเก๋เล่าเลย อะไรเนี่ย โรคลมแดด ร้อนมากๆก็จะทำให้เราเป็นลมได้นะคะ อากาศร้อนเกินไปท้องเสียแน่ๆเลยโรคอุจจาระร่วงนะคะ จะมาพร้อมกับอากาศร้อนๆนี่แหละ อาหารที่เรากินนะคะ ก็จะเน่าก็จะเสียง่ายมากนะคะ ต้องระวังด้วยนะเด็กๆ มาจากน้ำมาจากอาหารนะคะ ประเพณีช่วงฤดูร้อนนะคะครูเก๋เคยเล่าไปแล้วใช่ไหมมีประเพณีอะไรสงกรานต์นั่นเองนะคะ ประเพณีสงกรานต์นี่เล่นน้ำกันคลายร้อนนะคะ ปืนฉีดน้ำก็ปืนที่ไม่มีแรงดันน้ำจนเกินไปนะคะ เวลาฉีดน้ำก็ฉีดบริเวณลำตัวไม่ฉีดที่บริเวณใบหน้านะคะ แล้วก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ ขอพรจากผู้ใหญ่นั่นเอง ตรงกับวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนของทุกปีนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่ที่เดือนมีนาคมนะคะ แล้วก็นับไปอีกประมาณ 20 กว่าวันนะคะ เด็กๆถึงจะ 30 กว่าวันได้นะ เด็กๆถึงจะได้เจอกับประเพณีสงกรานต์นะคะ ถ้าใครไม่ได้ออกจากบ้านก็เปิดทีวีเปิด YouTube ดูได้นะ ว่าสงกรานต์เป็นแบบไหนเขาเล่นกันยังไงนะคะ กิจกรรมวันสงกรานต์นี่ไงเล่นน้ำสวดสาดน้ำนะคะ ก่อกองทราย ก่อเจดีย์ทรายรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ อ่ะอันนี้ก็คือกิจกรรมทั้งหมดที่ครูเก๋เล่ามานะคะ ในหน่วยฤดูร้อนนั่นเองนะคะ สภาพอากาศก็จะร้อนอบอ้าวมากๆเลยนะคะ เหงื่อจะออกง่ายนะคะ เด็กๆก็ควรเลือกเครื่องแต่งกายที่ ป้องกันฤดูร้อนได้นะคะ ใส่เสื้อบางๆครูเก๋เนี่ยใส่เสื้อแขนยาวนะครูเก๋สอนหนังสือก็ต้องแต่งตัวเรียบร้อยนะคะ เสื้อที่ระบายอากาศได้ดี กางเกงกระโปรงที่ระบายอากาศได้ดีนะคะ จะได้ไม่เหม็นอับใช่ไหมคะอ่ะแล้วก็มีกิจกรรมวันสงกรานต์ใช่ไหมคะอ่ะเป็นการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ใช่ไหมเล่นสาดน้ำก่อเจดีย์ทรายเข้าวัดทำบุญนะคะ แล้วก็ผลไม้ในฤดูร้อนนะคะ มังคุด มะม่วง มะพร้าว สับปะรดนะคะ ส่วนของกินคลายร้อนอีกอย่างก็คือไอติมไอศครีมนะคะ น้ำผลไม้นั่นเองนะคะ แต่เด็กๆต้องระวังนะคะ ช่วงนี้เด็กๆจะท้องเสียง่ายนะคะ เพราะว่าอาหารมันบูดง่ายเสียง่ายนั่นเองนะคะ โอเค ครูเก๋มาคลิปนี้คลิปสุดท้ายแล้วนะคะ ปีหน้าเด็กๆจะได้ไปเรียนอนุบาล1 2 2แล้วนะ จะได้ไปเจอกับคุณครูแอลนะคะ โอเค วันนี้ฝากคลิปดีๆไว้ให้เด็กๆด้วยนะคะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย